กลับเข้ามาครับ เดินทางต่อครับ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า ขุททกนิกายธัมมปทะ ตอนที่สามครับ ตอนที่สาม เข้ามาดูครับ หลายคนก็ได้เรื่องที่ถูกใจบางคนก็หายังไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนครับ เวลาหาในพระไตรปิฎกเล่มจริงถ้ามาเปิดเปิดอย่างนั้นไม่เห็นหรอกเขามีสารบัญอยู่ เปิดจากหน้าสารบัญ อ่าเปิดหน้าสารบัญมา หน้าสารบัญตั้งแต่หน้าวงเล็บสี่เหลี่ยมหน้าหนึ่งร้อยพอดีครับ หน้าวงเล็บหนึ่งร้อยครับ เขาจะบอกไว้แล้วเรื่องอะไรอยู่หน้าไหนเรื่องอะไรอยู่หน้าไหนเนี่ยครับ เนี่ย มีบอกชื่อหมดแล้วครับเนี่ยสามร้อยห้าเรื่องครับ ให้ไล่ดูวรรคนะครับเห็นไหมครับมีชื่อวรรคอยู่ครับ ได้ข้อเท่าไหร่ในวรรคใด ดูตามนี้ครับแล้วก็ไปหาเรื่องว่าอยู่ลำดับเรื่องที่เท่าไหร่ แล้วก็ไปดูในอรรถกถา ดูนะครับ ถ้าวรรคที่หนึ่ง ไปจนถึง วรรคที่แปด อยู่ในภาค อยู่ในเล่มอยู่ในไฟล์ที่หนึ่งครับภาคหนึ่งถึงสี่อยู่ไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ ถ้า ไฟล์ที่สองภาคห้าถึงภาคแปดก็จะเริ่มตั้งแต่วรรคที่เก้าครับวรรคที่เก้า ตอนนี้เราจบภาคหนึ่งแล้วนะวรรคที่เก้าตั้งแต่ปาปะวรรคเป็นต้นไปก็จะอยู่ ไฟล์ที่สองที่ส่งให้นะที่ส่งให้นะครับเป็นอย่างนี้นะ นี่ไฟล์ที่สองครับเริ่มขึ้นที่กปาปะวรรคเลย